เทศไทย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับก็เห็นว่า เรายังไม่เห็นท่วงทำนองใด ที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะใช้ท่วงทำนองที่แข็งข้อกับทางการสหรัฐ เพราะเนี่ยครับคนนะครับคนที่เป็นประธานาธิบดีอย่างทรัมป์เนี่ย ถ้าคุณต้องการเป็นกรรมการนั้น คุณต้องมีใจที่เป็นธรรมเสียก่อน เพราะเนี่ยนะครับทหารไทยขาขาด เพียงแค่นะครับประเทศกัมพูชา ซึ่งคุณละเมิด เพราะนี่นะครับข้อตกลงก็คือการกู้ระเบิดกู้ทุ่นระเบิด แต่คุณเข้ามาวางระเบิดใหม่ เห็นไหม ดังนั้นประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบความเสียหาย เพียงแค่ยื่นเงื่อนไขเนี่ยนะครับว่าให้ขอโทษ ก่อนหน้านี้มีผู้สื่อข่าวไปถามเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ก็มีการถามว่าไอ้การที่ไประงับ ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นั้นจะมีปัญหาเรื่องกำแพงภาษีทำหรือเปล่า อนุทินชาญวีรกูลเขาก็ตอบในฐานะเป็นคนไทย ก็คือหมายความว่า นะครับก็คือหมายความก็พร้อมที่จะสูญเสียเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่า หลังจากนั้น ไม่ว่าฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน บรรดาเนี่ยนะครับกูรูทั้งหลาย ที่อิงแอบกับอเมริกา ก็ได้จังหวะเลย ก็บอกว่าการแข่งข้อกับอเมริกานั้น ทำให้ไทยเราเสียหาย เรื่องทางเรื่องกำแพงภาษีถ้ำ ซึ่งเดิมเนี่ยนะครับมันก็มีข่าว ว่านี่นะครับจะระงับการเจรจาทางการค้าชั่วคราว ต่อมาก็มาแก้ไข ว่าไม่ได้มีเงื่อนไขนี้ นะครับที่จะเกี่ยวข้องกับการเจรจา ในเรื่องของไทยกัมพูชา แต่ว่าคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ย ซึ่งผมก็บอกว่าเรื่องการค้ากับสหรัฐเนี่ย คือเราอย่าไปกลัวจนกระทั่งหัวหด เพราะในอดีตนั้นเนี่ยนะครับวันนี้แถลงข่าวผมก็เล่าให้ฟังว่า ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้น พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็นำทัพนิสิตนักศึกษาประชาชน ชุมนุมขับไล่ฐานทัพสหรัฐให้พ้นจากประเทศไทย เพราะเนี่ยนะครับ ในสงครามเวียดนาม สหรัฐได้ใช้ประเทศไทยเป็นฐานทัพ และก็ไปโจมตีเวียดนามและเขมรและก็กัมพูชาด้วยเอาไอ้เขมรกัมพูชาลาวเนี่ยนะครับท่านโทษ แล้วเสร็จแล้วเมื่อสภาคองเกรสสหรัฐเนี่ย ให้อเมริกาถอนตัวออกจากเวียดนามเนี่ย อเมริกานี่ครับก็ถอยกรูด จนกระทั่งเนี่ยนะครับเวียดนามถามว่าเขาโกรธใครก็ต้องโกรธประเทศไทยดิ ก็เอากองทัพมาประ